สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีท่านในยามเช้านะคะพอดีของมาส่งขออภัย นะคะสวัสดียามเช้าที่แสนอันสดใสนะคะ ทุกๆเช้าเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราแตะที่ หนึ่งพัน เค ก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมาได้ยินเสียงชัดเจนเนาะนะคะ อาจารย์จะมาไลฟ์สดนะคะ ในเรื่องของ แนวทางนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงนะคะ ว่าวันนี้ วันนี้ขอนับเป็น อี พี แรกประจำปีนะคะ ว่า อี พี แรกของเราเนี่ยนะคะนะมันจะปังหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บสถิติในปีนี้ด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับในกลุ่มนะคะ อาจารย์ลงตัวเลขชอบให้ไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ลองเลื่อนลงไปดูเนาะนะคะ นะลองเลื่อนลงไปดูนะคะอาจารย์ดูสมาชิกหลากหลายกลุ่มก็อาจจะ บางทีกระโดดข้ามไปบ้างไงก็ทักเข้ามาแล้วกันนะคะ แต่ว่าลงให้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอแตะสมาชิกที่ หนึ่งพัน เค กันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะนำพาในเรื่องของโชคลาภให้กับทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคน ปังปังปังนะคะ แม่ก็ขอให้ทุกคนปังปังปังนะ วันนี้ยังไงก็ต้องต้องเป็นต้อนรับศักราชใหม่นะคะ ปีใหม่ อี พี แรกของเราก็ขอให้ทุกคนได้เข้ามาละกันนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ
นะนะคะก็เดี๋ยวแตะที่ หนึ่งพัน เค นะคะอีกสองร้อยคนน่าจะประมาณอีกหนึ่งนาทีก็น่าจะถึงนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อาจารย์จะไม่ทวนในไลฟ์สดนี้แล้วนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีในเรื่องของเออโชคลาภมาจากทางอะไรบ้างนะคะ ดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่เป็นกางเกงปกติแล้วนะคะไม่เป็นกางเกงซิปแล้วนะคะ ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังอายตัวเองจังเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะแตะที่เอ่อตัว หนึ่งพัน เค นะคะ รอนิดเดียวนะคะ อ่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ใครพร้อมปังแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอให้ ปังกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ มาเช็คชื่อแล้วนะคะ ก็ยินดี ต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้ลูกศิษย์อาจารย์นันทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของตัวเลขกันนะคะว่าตัวเลขในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะวันที่สิบเจ็ดนะคะ กระดาษปากกาพร้อมนะคะกระดาษปากกาพร้อมนะคะกดหัวใจรัวๆนะคะกดหัวใจรัวๆเลยนะคะนะเขียนไว้เมื่อกี้ กุมารมา ไม่ได้เสียงอาจารย์เลยอืม แม่อย่าแกล้งตัวเองนะคะ มาสำหรับนะงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะอาจารย์จะให้ตัวเลขบนกระดานไว้นะคะในแผ่นเนี้ยอันนี้นี้ลงในกลุ่มมาค่อนข้างหลายวันแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างอะ เสียงช็อตหรอ ช็อตหรือเปล่าเสียงปกติไหมคะสวัสดีคุณวนูจาก เอฟ ซี เกาหลีด้วยนะคะ ชัดเจนไหมไลฟ์สดน่าจะเป็นไลฟ์สดที่ เอ่อมีการพัฒนามากขึ้นนะคะในปีนี้เนี่ยอาจจะมาเจอทุกท่านมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำนายดวงรายสัปดาห์นะคะเราจะมามากขึ้นอาจารย์จัดการในเรื่องของระบบต่างๆใหม่ด้วยนะคะจะมีความชัดเจนมากขึ้นระบบจะมีความเสถียรมากขึ้นนะคะสัญญาณอะไรต่างๆในการไลฟ์สดเนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้นเพื่อลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านเลยนะคะตอนนี้นะคะแตนต่อยนะคะบวมเห็นไหม <laughs> มือบวมนะคะยังปวดอยู่เลยนะแตนต่อยเมื่อวานสามตัว นะคะชัดมากนะคะในสัปดาห์น่าจะลองวางระบบเสร็จน่าจะชัดกว่านี้อ่ะพร้อมแล้วกดหัวใจรัวๆอาจารย์จะให้ดูก่อนนะคะ สิบเจ็ดมกรานะคะวิ่งรูดหกนะคะวิ่งรูดหก ห้ารองเจ็ดนะคะ ถ้าแถวหกก็จะมีหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ หก แปดนะคะเสียงเหมือนไม่ช็อตหรอ ได้ยินชัดเจนไหมคะ มาต่อ เมื่อกี้ยังปกติ ช็อตไหมคะ ได้ยินชัดไหมคะ capture ให้อาจารย์ทีแถวห้ามีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดค่ะ นะคะ แถวเจ็ดมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก capture จ้า แคปแล้วกดว้าวให้อาจารย์หน่อยนะคะ ชัดแล้วเนาะ ชัดแล้วนะอ่ะ capture เดี๋ยวเรามาอธิบายกัน
เป็นยังไงบ้างคะ capture แล้วได้ยินสัญญาณชัดแล้วใช่ไหม นะ <coughs> วันนี้ก็ไอนิดหน่อยเนาะ เสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงบางคนอาจจะไม่ได้มาเล่นกันเมื่อคืนใช่ไหม <coughs> ไอนิดหน่อย เสียงเอออากาศก็เริ่มเปลี่ยนนะเสียงอาจารย์ก็จะเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆทุกคนไม่ต้องตกใจ capture เรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากทุกคนเนี่ยเออ เออ cap แล้วเนาะเห็นกดว้าวกันมา ไม่ต้องตกใจ เมื่อคืนไม่ได้เข้ามาใช่ไหม ไม่ได้เข้ามาเล่นใช่ไหม ฉันเล่นกันไปเมื่อคืนสนุกสนานแล้วไปดูไลฟ์สดย้อนหลังสนุก <coughs> ไม่ค่อยสบาย เสียงอาจจะเซ็กซี่นิดนึงนะไม่ต้องตกใจวันนี้แบบ เสียงแหบนิดนึงแบบออกจะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ อย่าไปตกใจ เสียงเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนงวดนี้ไม่เบิ้ล เลขปกติ ใสๆเสียงใสๆ สวัสดีตอนเช้า เสียงเช้ามันก็จะแบบ มีคนชอบบอกว่า อาจารย์คะ เออองค์อาจารย์ลงหรือเปล่าคะ
องค์ไม่ลง เออสนุกสนานอยากให้ลูกศิษย์สนุกสนาน บางคนบอกอาจารย์ขอร้องแหละช่วยช่วยเอาเสียงแบบนี้ออกไปได้ไหมคะ หนูแบบหนูอยากได้ยินเสียงน่ารักน่ารักของอาจารย์เหมือนเดิมนะคะเออ <coughs> อากาศดีขึ้นแล้วนะคะเริ่มดีละไอทีนึงก็เสียงกลับมาเหมือนเดิมแล้วแต่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะไปซื้อข้าวมันไก่อยู่อ่ะให้ capture อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายกันนะคะอาจารย์ให้ดูอีกทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบโอเคพอพร้อม พร้อมไหมเดี๋ยวเราจะมา วงวงกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะวงให้ แป๊บหนึ่งนะมือมันบวมนะคะอาจจะขออภัยที่ที่ เอ่อมือเจ็บอะ ขำอะไรกันเห็นไหมอารมณ์ดีลูกศิษย์อารมณ์ดีก็โอเคอ่ะมาเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันบ้างนะคะดูตัวเลขกันบ้างไลฟ์สดหน้ามันจะโอเคกว่านี้นะมันยังกุกกุกกักกักอยู่นะคะอันนี้ยังยังยังระบบยังไม่เสร็จนะนะคะวิ่งรูดหกอาจารย์ให้ในความสำคัญสุดๆคือเลขหกนะคะเลขหก นะจ๊ะ เลขหกให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ ขีดพร้อมๆกับอาจารย์นะคะขีดพร้อมๆกับอาจารย์อาจารย์ให้เด่นหกมากๆในงวดนี้นะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาปากกาเขียนนะคะ เลขที่มีความโดดเด่นนะคะ มันต้องกลับเนาะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดค่ะศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดค่ะพร้อมแล้วเขียนไปพร้อมๆกันนะคะเลขพวงเนี่ยคือเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเลขเจ็ด capture อ่ะเราไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคนะ อ่ะมาดูนะคะถามว่าหลักหกค่ะอาจารย์คะอาจารย์ชอบอะไรนะคะอาจารย์ชอบ หกศูนย์หกหนึ่งนะคะหกแปดติดหกสามให้อาจารย์หน่อยนะคะติดหกสามให้อาจารย์หน่อยนะเดี๋ยวอาจารย์ต้องเขียนกลับใช่ไหมหก มันขึ้นไหม เออกับระดานหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ถนัดนะมีหกสามอีกตัวหนึ่งนะคะหกสามสามหกนะคะที่เด่นก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกสามนะคะเรามาที่แถวห้ากันบ้างนะคะอาจารย์แอบชอบตัวเลขคือห้าสี่ค่ะอันนี้ให้แบบน้อยๆเลยนะอยากให้ทุกคนได้โชคนะคะห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะสำหรับตัวแถวห้านะคะ Capture แถวหนึ่งนะคะไอ้แถวเจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะนะแล้วก็เจ็ดสี่ ไปกับบนล่างนะคะอันนี้แบบเน้นๆจนไม่รู้จะเน้นยังไงแล้วนะคะ Capture ค่ะ อะแคปไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะฮานอยแตกกระจุยกระจายนะคะดาวโจรสามรัฐอาจารย์แตกให้แตกตลอด add ไลน์มานะคะ แอท เอช อี เอ็น จี เก้าหก นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะลงเลขให้ทุกวันนะคะ Capture หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ Capture ยังจ้า แคปแล้วนะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ค่ะเรามาดูในเรื่องของศาสตร์ที่เป็นศาสตร์ที่ของอาจารย์นันบ้างนะคะในตำแหน่งของวันนี้นะคะในตำแหน่งของวันนี้เนี่ย เอ่อเลขที่เป็นในตำแหน่งของราชาโชคนะคะคือเลขสองเลขสี่และเลขหกนะคะเลขสองเลขสี่แล้วก็เลขหกนะคะเป็นเลขที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าวันหกวันนี้คุณจะต้องเห็นมันอย่างแน่นอนนะคะคุณจะต้องเห็นมันอย่างแน่นอนนะคะแล้วทุกคน ต้องปังนะต้องปังนะคะเลขหกต้องมีเห็นแน่นอนนะคะเพราะหกเกิดอยู่ในตำแหน่งที่จุดที่ดีนะคะในศาสตร์ของอาจารย์ในหลายๆศาสตร์เนี่ยนะคะอยู่ในจุดตำแหน่งที่ดีนะคะมีเลขสองเลขสี่เลขหกนะคะไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็น เอ่อ ราชาโชคนะคะนะนะอยู่ในราชาโชคนะคะสอง สี่ หก นะคะนะในงวดนี้นะคะก็พวกเอ่อราศีพวกพวกมามาโรงกุลเถาะอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็มีโอกาสในเรื่องของตัวโชคลาภที่จะถูกหวยรวยเบอร์ด้วยส่วนตัวอาจารย์เกิดปีมะโรงด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะ เอ่อนำพาโชคลาภไปกับลูกศิษย์ละกันนะคะนะหรือบางทีบางคนชอบนะห้าหกเจ็ด ห้าเจ็ดหกอะไรแบบเนี้ยนะคะนะหกห้าแบบเนี้ยนะสามารถเล่นในเรื่องของตัวเลขตรงนี้ได้นะคะอาจารย์ก็ยังยังเน้นเลยนะคะเด่นนะคะให้อีกทีเด่นหก ห้ารองเจ็ดนะบางทีเนี่ยเข้าหมดเลยก็มีนะเด่นหก ห้ารองเจ็ดนะคะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยสอง สี่ หกเนี่ยเป็นราชาโชคด้วยมันชนที่หกด้วยนะคะหกเนี่ยถือว่ากำลังของเขาดีนะคะหกเนี่ยก็หก เจ็ด เจ็ด หกนี่ก็น่าสนใจนะเจ็ด หก เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่เนี่ยนะคะประมาณเนี้ยไม่ไม่ทิ้งกันหรอกนะคะเพราะอยู่ในจุดตำแหน่งที่สวยงามเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอให้โชคลาภกับลูกศิษย์ละกันนะคะ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนที่กำลังดูอยู่นะคะ นะที่กำลังดูอยู่ วันนี้นะคะ อาจารย์มาลงค่ะอาจารย์สุกุลค่ะนะคะวันนี้บอกเลยว่าเออ มีในเรื่องของหลักบนให้นะคะ ดีใจไหมเย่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 นะคะอาจารย์ขอเน้นวันนี้ขอฟันละกัน หลักบนนะคะ ต้องมีเลขหก นะคะหลักบนต้องมีเลขหกนะคะไม่รู้มันจะไปอยู่ส่วนไหนของหกตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วกันอาจารย์
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
มันจะต้องมีเลขหกนะคะเพราะฉะนั้นติดเลขหกไว้เหอะนะคะภาวนาให้มันไม่กระโดดไปข้างหน้าละกันภาวนาให้มันอยู่ประมาณ วนเวียนอยู่ในสองตัวท้ายแล้วกันนะคะภาวนาไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้อาจจะต้องเห็นเลขหกนะคะวิ่งใครสายวิ่งก็อาจจะจัดวิ่งหกเลยนะคะอาจารย์มองว่ามีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เอหรือว่ามันจะออก เจ็ด หก ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเจ็ด หก ห้า เจ็ด หก แปด ประมาณเนี้ย หรือ หลักร้อยขอวางเจ็ดนะคะ หลักร้อยขอวางเจ็ด กับหนึ่งแล้วกันค่ะ นะคะแต่อาจารย์บอกมองว่าเลขหกมันต้องมาบนสายวิ่งสายรูดลองจัดดูนะคะนะหกสามสามหกก็สวยนะเออเจ็ดหกสาม เจ็ดหก ห้าอย่างเงี้ยนะเจ็ดหกแปดแบบเนี้ยนะคะหนึ่งหกแปด หนึ่งหกห้านะคะน่าสนใจเลยทีเดียวยังไงอาจารย์มองว่าหกมา ระวังศูนย์นะเพราะอาจารย์ให้ในศาสตร์ห้าตัวเนี่ยมีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีหกมีเจ็ด ใครแอบชอบเลขศูนย์นะคะอาจารย์นันคะเมื่อวานจิ้งตกจิ้งจกตกใส่หัวแค่ตกใส่หัวเท่านั้นอาจารย์โดน โดนแตนต่อยนะคะ โดนแตนต่อยไปสามตัวมือยังบวมอยู่เลยค่ะ เนี่ยมือเล็กเห็นปะเนี่ยบวมหมดเลยนะคะกำยังเจ็บอยู่เลย คันเมื่อคืนทานยาแก้แผลไปแล้วก็หลับไปเลยนะคะนะคุณจะต้องเห็นนะคุณจะต้องเห็นยังไงวันนี้ก็ ระวังศูนย์นะ ระวังศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หกนะคะตัวกันอาจารย์ให้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่ไว้แล้วกันนะคะ อะ capture ตัวกันให้ศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์สี่ อาจารย์วันไม่น่าจะเบิ้ลนะคะบางคนบอกหวยวันอาทิตย์อาจจะออกเบิ้ลไม่น่าเบิ้ลนะคะศูนย์หกได้ค่ะ แคปยังจ้า อ้าววันนี้นะคะก็ขอคนที่แบบใครจะมีโชคนะคะอาจารย์ขอให้ทุกคนมีโชคละกันปรบมือ แอะ ปรบมือแล้วจะได้โชคใช่ไหม เออนะคะเป็นตัวเลขกลุ่มประมาณนี้ละกันที่อาจารย์แนะนำให้กับทุกท่านเนี่ยในเรื่องของโชคลาภนะคะอย่าลืมลูกเลขศูนย์นะ อ่ะอาจารย์ชอบศูนย์สี่อ่ะ มันเป็นพศเกิดของแม่อาจารย์นะคะศูนย์สี่สวยนะคะ อ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนชอบที่สุดอะศูนย์สี่ เจ็ดสองอันนี้ชอบส่วนตัวนะไม่ค่อยอยากเล่นหวยไม่ไม่ไม่เบามาหลายงวดแล้วอยากให้ลูกศิษย์ถูกมากกว่านะคะส่วนตัวชอบศูนย์สี่นะคะชอบศูนย์หก นะคะแล้วก็ชอบเจ็ดสองอ่ะเป็นพิเศษนะคะอาจารย์ซื้อแค่นี้พอละซื้อเล็กๆน้อยๆติดไว้ปกติอาจารย์ซื้อเยอะแต่ละงวดหลังๆเนี่ยอยากให้เลขเข้าก็ก็ไม่ซื้อดีกว่าให้ลูกศิษย์ลูกลูกศิษย์ลูกหาได้ได้ในเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะนะลองลองเสี่ยงโชคตรงนี้ดูศูนย์สี่ ศูนย์หกอ่ะน่าสนใจนะคะ อาจารย์ฝันโทรศัพท์แตกอีกแล้วลองตามหกสี่สี่หกดูหกศูนย์สี่ก็ได้สี่ศูนย์ เออหกศูนย์สี่ สี่ศูนย์หกไปกับหกประตูนะเลิศแน่นอนนะคะไงฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะฝากติดตามผลงานด้วยหลักร้อยน่าจะให้เจ็ดกับหนึ่งนะคะแล้วก็ อาจารย์เน้นหกด้านบนละกันงวดนี้อาจารย์เน้นหกด้านบนนะคะไม่เคยไม่เคยให้แบบนี้เลยนะคะก็ให้ไว้นะคะก็ลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะนะ ก็เดี๋ยว ศูนย์ห้าได้ไหมศูนย์ห้าได้ก็อาจารย์บอกแล้วเด่นคืออะไรเด่นหกห้ารองเจ็ดเด่นหกห้ารองเจ็ดลองไปตัดตัวเลขดูนะคะอันนี้ก็ให้จะแทบจะน้อยที่สุดแล้วเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ในเรื่องของโชคอย่าลืมกลับนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนแบบไลฟ์สดไปแล้วทุกคนต้องได้โชคหมดบางงวดที่แล้วคนถูกหลายแสนก็มีนะมาดูไลฟ์สดถูกหลายแสนก็มีเพราะว่าพื้นฐานดวงหรือฐานดวงของเขาเนี่ยมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาส่วนตัวอาจารย์ให้เลขเดี๋ยวบางทีอาจารย์ก็ เล่นไม่กี่ตัว นิดๆหน่อยๆอาจารย์ก็ไม่ถูกนึกออกไหมเพราะอะไรเพราะขี้เกียจเล่นนะช่วงนี้เบื่อการการเล่น นะลอตเตอรี่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะไม่มีเวลาคันนะขออภัยอาจจะคันนิดนึงนะคะอาจารย์ชอบศูนย์สี่นะศูนย์สี่ ศูนย์หกนะคะ ห้าสี่สี่ห้านี่ก็สวยนะ ห้าสี่สี่ห้านี่สวยนะ ตามหน่อยห้าสี่สี่ห้าเนี่ยงามเหมือนกันห้าสี่ห้าหกนะคะเออส่วนมากคนฝันเกี่ยวกับเรื่องรถรถชนรถหายหรือตำรวจจับเนี่ยนะเล่นเลขทะเบียนรถเลยหรือเป็นเลขแบบเขาเรียกว่าเลขอะไรอะเลขเครื่องรถอะนะคะมาแน่นอนอาจารย์ฝันแบบนี้มาแน่นอนนะก็ยังไงฝากติดตามผลงานของอาจารย์นันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะยังไงต้องมีโชคปังๆแน่นอนนะคะก็ขอให้ทุกคนได้ในเรื่องของโชคลาภไลฟ์สดในปีหน้าปีนี้แหละไม่ใช่ปีหน้านะคะก็จะมีความถี่มากขึ้นนะคะเราจะมาทำนวณทำนายดวงรายสัปดาห์มากขึ้นนะคะอาจารย์น่าจะวางระบบเสร็จภายในไม่กี่วันนี้นะคะจะจัดการเซตอะไรต่างๆใหม่อาจารย์คะขอแคปหน่อยค่ะมาไม่ทันโอเคได้วันนี้ใจดีนะคะ ขีดไว้แล้วค่ะ อะ capture หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หลักหกกับหกห้าหกแปดก็สวย ลองเสี่ยงดูนะคะก็ขอให้ให้อาจารย์ไม่ได้ทำนายฝันนะคะมาฝันฝนกันเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ทำนายอาจารย์เอาตามหลักศาสตร์จริงๆนะคะที่ที่น่าสนใจที่อาจารย์ได้ศึกษาที่อาจารย์ได้ อยู่ตรงนี้มา ห้าหก ปีแล้วนะ นี่อาจารย์ไม่ได้ให้เลขที่แบบว่า บางไม่ได้ให้เลขจันทร์ถึงอาทิตย์แล้วแบบวันจันทร์เซตห้าตัวเลขอังคารเซตห้าตัวเลขพุธเซตห้าตัวเลขอาจารย์ไม่ได้ให้แบบนั้นนะไม่ใช่แบบ คนเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ให้เลขอย่างละห้าชุดห้าชุดห้าชุดเจ็ด ห้า สามสิบห้าให้ทั้งหมดสามสิบห้าชุดไปกับบนล่างคุณเสียเท่าไหร่อ่ะถูกปะนี่มันคือการสร้างผลงานที่สร้างมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พยายามตัดตัวเลขให้มันแคบลงให้มันน้อยที่สุดแล้วนะคะเพื่อให้ทุกคนได้ในเรื่องของตัวโชคลาภนะคะนะไม่ใช่สมมติอาจารย์ลงทั้งหมดเลขประมาณสี่สิบชุดอะ นะคะบอกคนเกิดวันจันทร์ต้องมีหนึ่ง สอง สามสมมตินะศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ ห้าคนเกิดวันอังคารศูนย์ สามถึงศูนย์อะไรเป็นอย่างละห้าชุดแล้วอาจารย์มามั่วถั่วว่าโอ้ยเลขอาจารย์เข้าอาจารย์ให้เลขสี่สิบชุดแล้วอาจารย์มาวงว่าอาจารย์ให้เลขคุณถูกแบบนี้อาจารย์ไม่ทำนะอาจารย์ถือว่ามัน เข้าก็เข้าไม่เข้าก็บอกไม่เข้าเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราพยายามเต็มที่ในทุกๆงวดยังไงทุกคนต้องต้องได้โชคไปจิ้มก่อนเดี๋ยวอั้นเยอะอาจารย์ไลฟ์สดทีไรเดี๋ยวอันนะคะก็ฝากติดตามนะคะใครจะให้อาจารย์จิ้มเดี๋ยวแจ้งอีกทีเดี๋ยวอาจารย์เติมเติมเคให้นะคะถ้าอยากเข้ากลุ่มนะคะตอนนี้ก็วันนี้อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะเพราะว่าทีมงานอาจจะอาจจะน้อยนะคะก็ add ไลน์มา แอท เอช อี เอ็น จี เก้าหก นะคะ แอท เอช อี เอ็น จี เก้าหก capture เลย เข้าก็บอกว่าเข้าไม่เข้าก็บอกไม่เข้านะคะอาจารย์จะไม่มานั่งแถว่า ก็บอกเลขไปแล้วมันต้องพลิกแพงมันต้องกลับมันต้องนั่นโน่นนี่ไม่ฟันไปเลย เอองวดที่แล้วงวดก่อนถูกหวยวันอาทิตย์ดูจากแบงก์เก่าที่สุดนะคะเห็นไหมมันก็เป็นการทำนายเป็นการดูดวงเสร็จแล้วเราก็เอาตัวเลขเอาศาสตร์ต่างๆที่เรามีความรู้แล้วก็เราเรา เราเราศึกษาเราบวกลบคูณหารเราทำผลงานมาแล้วก็เอามาใส่นะทุกคนก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทำแบบเต็มที่แล้วอาจารย์ขอฟังเสียงสองหน่อย
แหม ชอบเสียงนี้ก็ไม่บอกไงชอบเสียงนี้ก็ไม่บอก
เดี๋ยวเขาฟ้องแม่เลยนะ แกล้งเขานะฟ้องแม่เลยนะแม่ดูอยู่หรือเปล่าแม่คุณเชียร์วิเชียร์เขาแกล้งหนู เขาแกล้งหนูนะแม่ หนูฟ้องแม่ได้ไหมอ่ะ
มีคนบอกขอดูอีกรอบไม่ทันอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็เป็นพอกระใสพอพอไปเล่นให้มันแบบลูกศิษย์ลูกหาแบบ สนุกสนานจะได้ไม่เครียดภาวะตอนนี้มันเครียดก็แบบเข้ามาให้มันพอหอมปากหอมคอนะคะนะก็พอพอเป็นกระสายมีบางคนมาอาจารย์เปิดดวงดูดวงเถอะเปิดบ้านดวงเถอะนะคะโควิดอาจารย์ก็กลัวเนอะนะอาจารย์ก็กลัวเหมือนกันช่วงนี้นะนะก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะแล้วก็แล้วก็ตั้งสติกับต่างๆให้ได้มากที่สุดนะคะเออพยายามจะทำทุกอย่างให้ทุกคนแบบ เออเป็นรูปแบบใหม่มากขึ้นนะคะน่ารักมากขึ้นนะจะได้ติดตามผลงานกันไม่ใช่หรอกอยากให้ทุกคนอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็เออ ซื้อข้าวมันไก่ได้แล้วนะคะเออบางคนมาซื้อข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ยังไม่ถึงเลยนะคะนะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะเพจอาจารย์นันท์ผากรรมสื่อวิญญาณอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะแล้วก็กดแจ้งเตือนนะคะบางคนบอกอาจารย์หนูไลฟ์สดอาจารย์ไลฟ์สดแล้วแบบหนูไม่เห็นอาจารย์เลยนะคะก็กดแจ้งเตือนอีกทีหนึ่งนะคะเอออาจารย์ต่อไปเอาเสียงเด็กน่ารักดีนะคะ
กุมารเข้าหรือเปล่า สวัสดีหนูชื่อมารวยค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้เลขนะคะกับทุกท่านนะคะ เลขอันไม่รู้แต่รู้ว่าบางทีมันอาจจะออกได้ที่แบบไม่อั้นก็ได้ นะคะฝากติดตามด้วยนะคะเลขชอบให้ไปหมดแล้ว วันนี้ขอให้พี่ๆทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะอารมณ์ดีๆทั้งวันจิตใจแจ่มใสนะคะไม่ต้องออกไปไหนนะคะใส่แมสไว้นะคะแล้วก็ เออเจอกันอีกทีในไลฟ์สดหน้านะคะหนูไปก่อนนะคะหนูนันไปก่อนนะคะพี่ๆทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ หนูนันไปก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่เรียกทานข้าวแล้วค่ะ อันยองนะคะบ๊ายบายนะคะอันยองอันยองฮาเซโยนะคะนี่คนบอกบ๊ายบายนะคะพี่ๆทุกคน ทำไม่เป็นนะคะ บ๊ายบายนะคะ หนูไปก่อนนะคะพี่ๆพี่ๆไปจิ้มหวยได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมัวแต่หัวเราะซื้อเข้าไม่ทันนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวหนูนั่นไปก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ดุ กินข้าวช้าแม่ดุ ไปก่อนนะบ๊ายบาย ไปซื้อได้แล้วเดี๋ยวไม่ถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ไม่ทัน หนูไปก่อนนะคะกินข้าวแล้วหนูต้องไปนอนอีกแม่บอกว่ากินข้าวแล้วต้องล้างมือให้สะอาดด้วย ทาเจลด้วย ไปไหนก็ต้องใส่แมสอะไปก่อนนะ หนูไปแล้วนะพี่ๆทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ๆทุกคนนะคะพี่ๆทุกคนได้แล้วอย่าลืมซื้อขนมให้หนูด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อขนมให้หนูด้วยนะคะ ได้แล้วแบ่งขนมให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายพี่ๆทุกคนนะคะสาธุสาธุไม่ใช่พระนะ ถูกแล้วอย่าลืมซื้อขนมให้หนูนั่นด้วยนะคะ หนูนั่นเอาอะไรก็ได้นะคะขอให้เป็นขนมเท่านั้นเองบ๊ายบายพี่ๆค่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ